สวัสดีครับ ผมอาจารย์แดน วันนี้ขอนำเสนอไม้มวยไทยโบราณท่า ยักเงี่ยงปลา พอดีได้มี FC ท่านหนึ่งนะครับ ที่ใช้ชื่อว่าฟิตไฟเตอร์คัพนะครับ ได้ขอท่ายักเงี่ยงปลาเข้ามา วันนี้ผมอาจารย์แดนขออนุญาตจัดให้ครับกับยักเงี่ยงปลา ยักเงี่ยงปลา คือท่าที่ใช้ศอกยักข้างโจมตีเข้าบริเวณลำตัวหรือชายโครงของคู่ปรปักษ์ เป็นกลมวยที่แตกออกมาจากท่า ปลาหมอยักษ์เงี่ยงของมวยไชยา โดยให้เราฝึกใช้คู่กับท่าหักงวงไอยราในการป้องกันเตะเหวี่ยงจะได้ผลค่อนข้างดีเป็นที่สุด ซึ่งจะเป็นการฝึกไหลเข้าตีต่อเนื่อง โดยการติดตามซ้ำเติมด้วยท่วงท่าลีลา ยักเงี่ยงปลา หากฝ่ายปรปักษ์เหวี่ยงหมัดโจมตีเข้ามา ให้ป้องกันด้วยท่า ปักษาแหวกลังก่อนเป็นปฐม ครั้นเราหันเอียงข้างเข้าจังหวะ ก็ให้รีบยักศอกอัดกระแทกเข้าไปที่บริเวณลำตัวหรือหน้าอกของคู่ปรปักษ์ในทันที ให้ผู้ฝึกฝึกฝนจนช่ำแล้ว เราก็สามารถที่จะไหลเข้าตีในจังหวะปัดป้องหมัดตรง ก็ย่อมได้เช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับความชำนาญ หากแต่เราจะต้องเข้าให้ไว และอ่านจังหวะการโจมตีของคู่ปรปักษ์ให้เด็ดขาดนั่นเอง หรือจะเอาชัวร์ด้วยการใช้ท่าอีเหนาแทงกริดแล้วค่อยไหลตามติดชิดเข้าตีก็ได้เช่นกัน โดยไม้นำแรกที่เข้าจะต้องเข้าให้ถึงและแม่นยำเพื่อเป็นการทอนแรงทอนกำลังของฝ่ายตรงข้าม และเพื่อเป็นการเปิดทางเข้าตี ซ้ำเติมด้วยท่ายักเงี่ยงปลาได้สะดวกและมีประสิทธิผลสูงสุดนั่นเอง หากเขาเตะมาให้เปิดทางเข้าทำด้วยท่าวิรุฬหกกับก่อนเพื่อเป็นการทำลายจังหวะของคู่ปรปักษ์แล้วค่อยฉบฉวยเข้ายักศอกเห็นทีจะเกิดผล โดยเข้าให้ไวเข้าให้ถึงและแม่นยำ หรืออาจใช้ท่านาคมุดบาดาลก่อนแล้วค่อยไหลเข้าตีด้วยท่ายักเงี่ยงปลาก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญและความชำนาญของ ผู้ฝึกของแต่ละบุคคล สำหรับวันนี้ก็จบลงไปครับกับไม้มวยไทยโบราณท่ายักเงี่ยงปลา ถ้าอยากให้ผมอาจารย์แดนนำเสนอไม้มวยไทยโบราณท่าไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันเข้ามาได้เลยครับผม ผมอาจารย์แดนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม แค่ท่านเข้ามารับชม ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยโบราณ ให้คงอยู่ตราบลูกชั่วหลานสืบไป ขอบน้ำใจทุกท่านอีกครั้งครับ ขอบพระคุณมากครับ